ค่ะกราบสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่ทุกคนนะคะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยนะคะ พี่น้องคะ ค่ะเมื่อนี้เฮาก็อยู่ลานทำแม่ชีไสยะเนาะค่ะมาตามต่อเลขปูดำนะคะ ปูดำมาบอกหอดกุดเนาะค่ะย่านบ่ซื้อเนาะค่ะ ปูดำมาบอกหอดกุดเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อห้องน้ำสวยงามบ่พี่น้องค่ะห้องน้ำน่าเข้ามากจ้ะ มาเบิ่งทางพี่ค่ะ แม่ซี่กับแม่พรเป็น
กันไว้ค่ะ
กรรมกรพี่น้อง
กันไว้ กันไว้เก่าก็เป็น
คอนวอย
บ่ได้ขี่ได้รถบ้านของเขา
อ่า
แม่จ้าสาธุจ้าแม่
เดี๋ยวนำเด้อลูก
จ้ะ
สาธุทั้งดากบ่ลูก
สาธุทั้งดัง
สาธุลูก
ค่ะแม่พรสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แดดกำลังออกเจ็บดังด้าน
เก็บนั่งล่างแล้วพี่น้องก็สั่งแล้ว
จ้า
บ้านเลย
ก็
บ้านตัวนั้นจับตัวนี้
ก่อสร้างแล้วเก็บนั่งร้านบ่ค่ะ
ทางการนะ
เป็นทางการเลย
ก่อสร้างแล้วเก็บ นั่งร้าน
ตั้งร้าน
อ่ะ
นั่งร้าน
กดทางนั้นดิ
ยัง ก็ทำเอง
กดเลย กดเลยไงจับไปละ
ทำเองสร้างเองนักเลงพอเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอาตัวนั้นลงมานี่
เฮ้ยอะ
นั่นละ
เคาะหน้าผากมาพี่น้อง
ที่ละขาง
<laughs>
ระวัง
อืม
ว้าวขันผู้บ่เคยดิ
แม่นผู้ว่าเป็นกับทีมปังงางพุ่นแล้วลูก
บ่เป็นเด้ บ่เป็นอีนี่แหละ
ก่อนอื่นก็ขอฮัลโหลโปรข้าวบอก FC แฟนช่องเด้อพี่น้องค่ะผู้ใดที่สิเฮ็ดบุญ
ลูกไปลูกมาถึง จับของขับมันแขวเลย
แทบก็ได้กับมนเนี่ยแหละจ้ะ ผู้ใดสิเฮ็ดบุญพลิกชีวิตเนาะค่ะพี่น้องเนาะทำบุญพลิกชีวิตไปด้วยกันเนาะค่ะ
คนเขาไปก่อน
จ้า
บำเพ็ญอาหารที่เคใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเด้อมากกว่า500ตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ กับปูใหญ่สายฝนเฮาค่ะพี่น้องค่ะ
นี่
ปูใหญ่สายฝนพี่น้องเอ้ยจากคนที่ ล่มละลายค่ะพี่น้องค่ะล้มละลายเนาะค่ะจนสิ้นเนื้อประดาโตพุ่นละ
ค่ะ
ค่ะหมูมันอยู่ถึงเฮือนเนี่ย สิ้นเนื้อประดาโตพี่น้องกลับมาเป็นเศรษฐีคือเก่า
ค่ะ
ย้อนบำเพ็ญอาหารพีเคค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าบำเพ็ญอาหารพีเค วันที่29นี่เฮาก็สิรวบรวมจตุปัจจัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อที่สิซื้อ เทียนจำนำพรรษาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเทียนจำนำพรรษา ถวายเก้าวัดค่ะพี่น้องค่ะเอาบุญใหญ่ไปน้ำกันเนาะถวายเก้าวัดเนาะสุขเลยเนาะ
ค่ะ จ้า
พ่อแม่พี่น้องที่ รวบรวม ปัจจัยมา5 บาท10 บาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดก็สิมาเขียนซื้อใส่ล่ำเทียนให้เนาะต้นเทียนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
ต้นเทียนบัดนี้เฮาก็สิ เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดเนาะค่ะ เวลาพระคุณเจ้าเพิ่นไปจุดจังซี่พี่น้องค่ะ เพิ่นก็สิได้ฮอดชื่อเฮาเฮาก็สิได้มีความแสงสว่างเข้าหาครอบครัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะลางเทื่อมี100ก็บ่ฮอด300จักเทื่อลางเทื่อมี1,000ก็บ่ฮอด5,000จักเทื่อ
ค่ะ
ผู้หนึ่งผู้ลางคนก็มี10,000บ่ฮอด50,000จักเทื่อพี่น้องค่ะย้อนมันบ่มีแสงสว่างเข้ามา
จ้ะ
มันบ่หนุนค่ะพี่น้องค่ะ มันบ่หนุนแล้วมันบ่เพิ่มขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เฮาก็สิพา
ค่ะ
เฮ็ดให้มันเพิ่มขึ้นค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดจังไดเฮามี100สิได้200เฮ็ดจังไดเฮามีหมื่นเฮาสิได้50,000เนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาบุญใหญ่นำกันพลิกชีวิตกับพี่เคใหญ่เฮาเนาะบำเพ็ญอาหารจระเข้มากกว่า500ตัวเนาะค่ะ
ค่ะ
เฉพาะบ่อใหญ่แต่ว่าที่สำคัญนี่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
จ้า
เพราะว่าจระเข้เพิ่นเป็นจระเข้บำเพ็ญพร้อมเด้
จ้า
กินอาหาร
เพิ่นจำศีลลูก
จำศีลกินอาหารแค่
จ้า
อืม
เดือนละ2 ครั้งเนาะ
จ้าเดือนหนึ่งสองครั้ง
อืมค่ะ
เดือนหนึ่ง2 ครั้งเด้อค่ะพี่น้องปกติอีแขนี่สิกินอาหารคู่มื้อเด้
วันที่1 กับวันที่ 16 จ้า
แต่ว่าสำหรับอีแขที่บำเพ็ญนี่เพิ่นสิกินแค่เดือนละ2เทื่อเนาะสุภาพรวยเนาะ
ค่ะ
โอ้หลายๆคนนะคะพี่น้องได้เห็นในชีวิตเปลี่ยน คือ FC ที่เฮานำเฮาไปพิจิตรน่ะเนาะกับปลดหนี้เป็นหนี้เขาอยู่5 ปี
จ้า
ไปบำเพ็ญอาหารอีแค่ปีเดียวเทื่อเดียว
จ้า
ปลดหนี้ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อถือลอตเตอรี่5
อืมค่ะ
ใบ 10 ใบเนาะพี่น้องเนาะก็
จ้า
จ้ะ
ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอกอันแนวใต้ดินใต้ดอกหยังเฮาก็บ่เว้าหาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่า
ค่ะ
บ่ขนานับหั้นนะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับลอตเตอรี่นี่รู้แต่ว่างวดแรกถือ5 ใบงวดสองถือ10 ใบเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพิ่นก็ได้ปลดหนี้ปลดสินค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อได้ยินคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้อยู่กับมาลงไปบำเพ็ญอาหารจระเข้นำกันกับพรกับเมซี่เนาะ
จ้า
เมซี่สายยาสิเดินทางไปสมทบอาจารย์รินเนาะค่ะวันที่28เนาะค่ะสิโดนธุดงค์ไปน้ำเพิ่น
จ้า จ้า
29ก็สิเข้าพิธีใหญ่น้ำเพิ่นแม่
จ้า
สวดมนต์ใหญ่ แล้วก็ เสร็จจากกับพระอาจารย์ลิ้นแล้วเฮาก็สิเดินทางลงไป พิจิตรเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
บำเพ็ญอาหารจระเข้มากกว่า500ตัวเนาะค่ะอันนี้บ่อใหญ่บ่อลูกเพิ่นอีกเด้อพี่น้องเด้อบ่อลูกเพิ่นอีกนำแล้วบาดนี้เฮาก็สิเดินทางไปกำแพงเพชรเนาะค่ะ FC แฟนช่องทางกำแพงเพชรผู้ใดอยากเอาขนมหม้อแกงมาฝากกะมาได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะเดี๋ยวสิส่ง location ให้เนาะแม่เนาะ
จ้า
บ่หยังเด้กำแพงเพชรนี่เขาจะว่าหม้อแกงแซ่บแม่ก็เลย
จ้า นี่แล้วสิไปสันข้าวแกงกำแพงเพชรแซ่บนี่ล่ะ
หม้อแกงข้าวหม้อแกงเนาะค่ะ
จ้ะ
ข้าวหม้อแกง
หม้อแกง เป็นของหวานที่ว่าแบบแซ่บมากๆเนาะค่ะหม้อแกงกำแพงเพชรเนาะค่ะ ค่ะผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะแล้วก็
จับไป
จ้าแม่ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็สิเป็น เทียนจำนำพรรษานี่เก้าวัดเฮาสิถวายเฉพาะวัดที่เพิ่นใส่อีหลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เวลาเฮาถวายไปแล้วมันก็สิเกิดผลค่ะพี่น้องค่ะเกิดผลหยังว่าติพี่น้องเพราะว่า ถวายไปแล้วเพิ่นได้ไต่
จ้ะ
เพิ่นได้จุดเฮาก็สิเป็นบุญค่ะพี่น้องค่ะลังวัดวัดใหญ่ๆวัดที่เพิ่นเจริญแล้ว
แสงสว่าง
ก็บ่เป็นหยังดอกว่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอากองไว้หลายๆเด้อแอดมินก็ไปหาบูชาแบบถูกๆมาเนาะพี่น้องเนาะ บูชาแพงบ่ได้เด้เพราะว่าเฮาอัน บูชาแพงบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่มีปัจจัยเนาะเฮาก็ขอบูชา
ค่ะ
ครูบาอาจารย์บูชาอาจารย์เอ้ยบูชาในเด้อสิเอาไปถวายวัดนั้นวัดนี้เพิ่นก็ซอยเฮามาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถิ่มไว้วัดเพิ่นมันก็บ่ได้ใส่จังซี่นะคะพี่น้องคะ บัดนี้วัดที่บ่มีไฟฟ้านี่มันจำเป็นต้องใส่เทียนเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยค่ำมืดเปิดตามา
อย่าปาปุ๊บลูก
ฮะ
เอาถึงลูกก่อน ที่ดา
มันมาอีกนะ
โอ้ยแต่เด็กมันก็แห้งมันหนามอีก
โอ้
เต็ม
น้ำเต็มเลย
โอ้เขาต้องเอาหัวมาซักลงเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
นี่แหละค่ะพี่น้องคะก็เอาบุญใหญ่มาฝากมาตอนน้ำกันบุญพลิกชีวิตนะคะพี่น้องเนอะผู้ลางคนมันก็ถามว่าแอด แม่มีเงินหน่อยๆนี่แม่เฮ็ดน้ำใดบ่ได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ5 บาท10 บาทอย่าตกขบวนบุญเนาะค่ะขอหอยขอแขนเนาะค่ะ10
จ้ะ
บาท20 บาทก็เป็นบุญค่ะพี่น้องค่ะ10 บาท20 บาทก็เป็นบุญของเฮา
ค่ะ
อันนี้ล่ะพี่น้องแนวคนญาตินำเฮาบ่ได้เนาะค่ะ ไปเอาขนมไปเอาหยังยังมีคนญาติได้พี่น้องค่ะหาเฮาไป
จ้ะ
เฮ็ดบุญนี่5 บาท10 บาทก็เป็นบุญเฮาเนาะสุภาพเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้น้ำก็สิเต็มอยู่ดีล่ะ
อืม น้ำเข้าพี่น้อง
มันอันนั้นอันกลนมันตัน
โอ้เฮาก็ต้อง
ตูดมันตันตัวนั้นมันจังว่าน้ำเขา
ค่ะ
เอาหัวสักกระเทียมขึ้นจังซี่เนาะแม่เนาะ
<laughs>
จ้า
ค่ะวันนี้ถามคุณแม่เฮาในเรื่องปู่ดำเนาะมาบอกฮอด
ค่ะ
กุดเนาะย้อนอยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
พอเฮาก็กำลังหาเจ้าภาพเศียรปู่ศรีสุโธกับปู่มุจลินเนาะแม่เนาะ
จ้า
แต่สิขึ้นปู่ศรีสุโธก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะปัจจัยไหลมากก็สิได้ค่อย
ปูมุจลิน จ้า
ก็ค่อยสิได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปเนาะแม่เนาะ
จ้า คือปูเพิ่นมาบอกฮอดกุด
ค่ะ
ปกติบ่เคยเห็น เขามาจะเครือ
ค่ะ
จ้ะ
พ่อลูกไปมื้อนั้นลูกไป ไปหาพระอาจารย์ดินบ่
ไปธุดงค์แม่ไป
ค่ะ
จ้าไปทุลุงนำพระอาจารย์ดิน
ธุดงค์ ค่ะ
จังไดจังเขามา จุกข้อพอบอกเลียดินแลบแลบแลบ
โอ
อื้ ม
เนี่ยเนาะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วเนาะแม่
จ้า แม่ก็ตกใจตัวเนาะคนแห่งย่านแนว
ค่ะ
อืม
นี้อยู่แล้วห้อง อุ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยว่าซั่นมาเด้อขวัญเอ้ยว่าซั่น
ฮะ
จ้ะ
ตกใจเบิดแม่ก็เลยว่าแนวนี้
อืม
ไผล่ะปู่หรือย่าไผล่ะไผล่ะแม่ก็ว่าแนวนี้เนาะปู่หรือย่าว่าซั่นไปทางไผทางมันเด้อปู่กะลีย่ากะลีมาให้โชคให้ลาภลูกหลานบ่
จ้ะ
ค่ะ
แม่ก็เลยว่าแนวนี้
จ้ะ
ปูอัน คันงูนี่แม่ตีเป็นเกตได้
เจ็ดนั่นบ่แม่เจ็ดมาก่อนเนาะ
จ้ะ
เจ็ด 71บ่แม่
จังว่า 71หรือ 72นี่ล่ะ
71 72นี่เนาะแม่เนาะ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็คือ ถ้าเห็นงูปุ๊บนี่มันสิมักสิโชคเด้ บ่ซั่นก็ 972 971เนาะ
จ้ะ
เนาะ พญางูใหญ่นี่ก็ลองเอา จ้ะ เก้าใส่นำเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ หาได้สามตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
หาเพิ่นอยากซื้อเทียนอีกจักเล่มสองเล่มเด้เนาะแม่เนาะ
ปวดหัวแม่ลูก
เออ อีตนวัดวาอารามที่เพิ่น
จ้า
บ่มีเทียนไต้เนาะแม่เนาะ วัดที่บ่มีไฟฟ้าในป่าในดง แอดสิพาไปเอาบุญค่ะพี่น้องค่ะ ซ้ำอันสิถวายก็พอมีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าแม่ชีเฮานี่อยากให้เอฟซีแฟนช่องผู้มืดผู้มนอยู่เนาะ
จ้า
ผู้ที่บ่ซื้อเลขซุยหน้าซุยหลังว่าเท่าไป
จ้า
เนาะ ครอบครัวเว้าบ่ใครเขาล่องเขาลอยกันนี่เนาะ อีกอันหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ สำหรับผู้ที่โอนจตุปัจจัยมาเนาะค่ะ ก็สิให้แม่สวดหนุนดวง เปิดโชค เปิดทรัพย์เนาะค่ะ
จ้า
ให้จังใดก็ให้ถืกเลขค่ะนะคะพี่น้องค่ะหรือให้มีโชคทางด้านหน้าที่การงาน
จ้า
การเงิน การค้า การขายเข้ามาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ผู้ใดโอนเงินมาก็ส่งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมานำเด้อ แอดสิได้เขียนใส่เทียนให้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ไปจุดไปนั่นแล้วก็สิได้สว่างไสวเนาะแม่
จ้า
ครอบครัวก็สิได้ฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมค่ะพี่น้องค่ะ มีดีๆก็อยากแบ่งปันเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตามหลักนี้ว่าสิอักเอารางวัลที่ 1 ซ้ำเด้เนาะแม่เนาะ แต่ก็อีตนคิดฮอดเอฟซีเนาะ จ้า เพราะเอฟซีมีแต่ผู้ใจดีๆพี่น้องค่ะ แม่เพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันเนาะค่ะ
จ้า
เพราะว่าเอฟซี Pr Pharluay นี่มีแต่นางฟ้า มีแต่เทวดาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีแต่คุณพ่อคุณแม่ใจดี เศรษฐีใจบุญ
จ้า
บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดห้องน้ำ บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดโรงครัวเนาะแม่เนาะ
จ้า ว่าแต่เอ่ยปากสิเฮ็ดหยังว่าซั่นก็บึ้มมาเลย เอฟซีของลูกพ่อน่ะใจดี เบิด
ค่ะ
ซื้อ
ค่ะ ก็อย่าลืมฝากไว้แนมเนาะค่ะ 971 972 เนาะแม่เนาะ เพื่อเป็นจังบุญ ค่ะ บัดนี้ก็ขอบคุณแม่หลายๆ บัดนี้สิขนนั่งร้านต่อเลยได้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ได้เอาบุญมาฝากมาต้อนค่ะ
สาธุค่ะแม่
ค่ะ